ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับใน Mmap to MWIT นะครับโจทย์ดีๆกับเทคนิคโดนๆ
โจทย์ดีๆ เทคนิคโดนๆ ในซีรีส์ Mmap to MWIT สำหรับในตอนนี้นะครับ ในตอนนี้มีชื่อว่าเช็คความเก๋ากับโจทย์เลน แค่ชื่อตอนนี้ก็น่าสนุกแล้วใช่ไหมครับน้อง กับโจทย์ในตอนนี้จะเป็นยังไง ไปวัดความเก๋ากันเลยครับ
ซีรีส์นี้นะเราจะยังมาเก็บในส่วนของข้อสอบเกี่ยวกับเรื่องแสงอย่างที่พี่บอกไปแล้วนะครับว่าในแสงเนี่ยตัวที่เน้นก็จะมีออกในส่วนของการหักเห ระวังเรื่องมุมวิกฤตถูกไหมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของเลนส์ก็คือเลนส์โค้งกระจกโค้งและทัศนอุปกรณ์ตัวนี้ต้องไประวังดีๆในข้อนี้นะครับก็เลยเอาโจทย์มาให้ฝึกคิด โจทย์ข้อนี้มีเงื่อนไขนะครับอ้าวซูมไปที่โจทย์กันก่อนเดี๋ยวจะอ่านโจทย์ให้ฟังนะครับวางวัตถุไว้หน้ากระจกโค้งกระจกโค้งไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นโค้งเว้าหรือโค้งนูนนะทำให้เกิดภาพที่เดียวกับวัตถุ ถ้าเอากระจกราบนะครับมาวางหลังกระจก นะหลังกระจกโค้งนั่นเองนะครับนะวางหลังกระจกโค้งเติมคำว่าโค้งลงไปหน่อย10 เซนติเมตรจะเกิดภาพสุดท้ายที่ระยะห่างจากวัตถุเท่ากับเท่าไหร่ นะถ้าเอากระจกราบนะครับมาวางหลังกระจกโค้ง10 เซนติเมตรจะเกิดภาพสุดท้ายห่างจากวัตถุเท่ากับเท่าไหร่ ข้อนี้เงื่อนไขคือห้ามทดเลขห้ามทดเลขให้คิดโดยนึกภาพในหัวเท่านั้นอนุโลมให้วาดรูปได้นิดหน่อยแล้วกันแต่ว่าห้ามทดเลขนะครับอ้าวเสร็จแล้วเราลองมาดูหลักเกี่ยวกับสมการเกี่ยวกับเรื่องของเลนส์กันหน่อยแล้วกันนะครับเลนส์โค้งกระจกโค้งสมการทั่วไปเนี่ยก็คือชุดนี้นะครับที่น้องควรจะท่องให้ได้ทั้งหมด1ส่วนโฟกัสเท่ากับ1ส่วนระยะวัตถุบวก1ส่วนระยะ ภาพใช่ไหมแล้ว2อะไรครับ2เท่าของโฟกัสเป็นรัศมีความโค้งนะอีกอันหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเราเอาระยะภาพมาหาระยะวัตถุเมื่อไหร่ปึ้งเนี่ยจะลงมาเป็นกำลังขยายนะครับแล้วก็จะมีค่าเท่ากับขนาดภาพหารขนาดวัตถุหรือด้านขวาตรงนี้ไปตัวนี้คือสูตรที่เราใช้ในการคำนวณโดยทั่วไปนะครับแต่ว่าข้อนี้เป็น concept ล้วนๆ concept ล้วนๆนะน้องขอบอกก็คือมาดูกันเลยแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าวางวัตถุไว้หน้ากระจกโค้งคำถามของพี่คือกระจกโค้งนี้คือกระจกโค้งเว้าหรือโค้งนูน โค้งเว้าหรือโค้งนูนครับ โค้ง ทำให้เกิดภาพที่เดียวกันกับวัตถุภาพที่เดียวกันกับวัตถุต้องเป็นโค้งอะไร โค้งเว้าใช่ไหมโค้งเว้าจะประพฤติตัวเหมือนเลนอะไรครับ เลนนูนใช่ไหมประพฤติตัวเหมือนเลนนูนถ้าเป็นโค้งเว้าสังเกตนะครับถ้าเป็นโค้งเว้าเนี่ยพี่ลากตัวนี้เส้นแกนมุกนะครับแล้วตัวนี้คือโฟกัส นี่คือจุดโฟกัสนะครับนี่คือจุดโฟกัสแล้วตัวนี้ก็คือ2เท่าของระยะโฟกัสก็คือเป็นรัศมีความโค้งไอ้ตัวนี้คือ f นั่นเองนะครับไอ้ตัวนี้ก็คือ 2f พวกเรารู้จักกันอยู่แล้ว โอเคนะตัวนี้ก็คือ จุดศูนย์กลางความโค้งนั่นเองแล้วตัวนี้คือจุดโฟกัสถ้าเกิดว่าเราต้องการวางวัตถุนะครับไว้หน้ากระจกโค้งแล้วทำให้เกิดภาพที่เดียวกันกับวัตถุภาพที่ได้จะต้องเป็นภาพที่อยู่ฝั่งเดียวกันถูกไหมอยู่ฝั่งเดียวกันกับกระจกนะภาพนั้นจะต้องเป็นภาพจริงถูกไหมเพราะภาพจะมาเกิดฝั่งเดิมเป็นภาพจริงแล้วเกิดที่เดียวกันกับวัตถุก็คือต้องวางวัตถุไว้ที่เท่าไหร่ครับ 2F ถูกไหมต้องวางวัตถุไว้ที่ 2F เพราะทันทีที่เราวางวัตถุไว้ที่ระยะ 2 เท่าของโฟกัสเมื่อไหร่เนี่ยหรือจุดศูนย์กลางความโค้งมันจะเกิดภาพจริงขนาด เท่าเดิมถูกป่ะภาพจริงขนาดเท่าเดิมแล้วถ้าขนาดเท่าเดิมระยะวัตถุกับระยะภาพต้องทำไมกัน ต้องเท่ากันถูกไหมการเกิดภาพที่เดียวกันกับวัตถุเนี่ยมันเป็นการบอกเรา2อย่างนะครับว่ามันจะเกิดภาพจริงได้เท่านั้นก็คือจะต้องเป็นกระจกโค้งอะไรครับ กระจกโค้งเว้าข้อนี้ดีตรงที่โจทย์จะไม่บอกอะไรเราเยอะนะครับเราต้องมี concept แล้วเราต้องรู้เองนะกับอีกอันหนึ่งคือถ้าเกิดว่าโฟกัสของกระจกเนี่ยมันเป็น15เซนติเมตรก็แปลว่าทั้งวัตถุและภาพต้องวางไว้ที่ระยะเท่าไหร่ครับ30เซนติเมตรถูกไหมก็คือ2เท่าของระยะโฟกัส จากนั้นเนี่ยในโจทย์เขาบอกต่อครับว่าให้เอากระจกราบเนี่ยมาวางไว้หลังกระจกโค้งก็คือวางต่อลงมาข้างหลังนี้ครับแต่ระยะที่วางต่อลงมาข้างหลังเนี่ยคือระยะ10เซนติเมตร10เซนติเมตรตรงนี้นะครับสิ่งที่เราพบก็คือวัตถุเนี่ยมันไปสร้างให้เกิดภาพที่ตำแหน่งนี้แต่ภาพที่เกิดจากเลนส์ตัวกระจกโค้งนะครับกระจกโค้งตัวที่1เนี่ยมันจะไปเป็นวัตถุของกระจกราบอันถัดไปถูกไหมภาพที่มันเกิดจากนะครับกระจกโค้งนะอันที่1จะไปเป็นวัตถุของกระจกราบอันถัดไปเพราะนั้นถ้าตรงนี้30ตรงนี้อีก10ระยะวัตถุจะเป็นเท่าไหร่ครับ ระยะวัตถุจะเป็น40ถูกไหม ระยะวัตถุจะเป็น40แล้วถ้าระยะวัตถุเป็น40หลักของกระจกราบก็คือระยะวัตถุกับระยะภาพมีระยะ เท่ากันใช่ไหมภาพที่เกิดขึ้นก็จะต้องมาเกิดตรงนี้ครับที่ระยะอีกเท่าไหร่ครับอีก40เซนด้วยเช่นกันนะคำถามที่โจทย์ถามว่าภาพสุดท้ายจะห่างจากวัตถุเท่ากับเท่าไหร่เบ็ดเสร็จคือเท่าไหร่ครับ40บวก40เป็น80เซน ประเด็นในข้อนี้ก็คือถ้าเกิดว่าน้องเนี่ยหลับตาแล้วนึกถึงรูปของข้อนี้ใหม่อีกรอบนึงเนี่ยเราสามารถคิดในใจได้ไหมข้อนี้ ได้นะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเรานึกถึงตัวกระจกโค้งอยู่ตรงนี้แล้วมันต้องวางวัตถุและเกิดภาพที่ 2F F ละ15 2F เท่าไหร่30ถูกไหม30แล้วต่อข้างหลังไปอีก10เป็นระยะวัตถุใหม่ C 40ก็ไปเกิดอีก40เบ็ดเสร็จคิดในใจเป็น80ได้เลย80ได้เลยนะครับเพราะนั้นจำไว้นะครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นข้อสอบแนวเรื่องเลนโค้งกระจกโค้งเนี่ยในมหิดลวิทยานุสรณ์ข้อสอบจะออกค่อนข้างยากนะครับแล้วก็จะต้องเข้าใจ concept คือเขาจะไม่พูดตัวเลขหรือเนื้อความในข้อสอบมากเราจะต้องตีความเอาเองจุดที่เป็นประเด็นในโจทย์ข้อนี้จึงมีคำว่าเกิดภาพที่เดียวกันกับวัตถุนั่นเองนะครับทำให้เรารู้ได้2อย่างก็คือต้องวางวัตถุไว้ที่2เท่าระยะโฟกัสและบอกไปในตัวว่ามันเป็นกระจกโค้งอะไร โค้งเว้า กระจกโค้งเว้าอันสุดท้ายที่ต้องระวังก็คือเขาถามว่าภาพสุดท้ายเนี่ยห่างจากวัตถุเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าน้องบางคนเนี่ยคิดเร็วๆจะไปตอบ40เพราะคิดว่าวัดภาพจากกระจกอันสุดท้ายถูกไหมเพราะว่าเราเร็วเกินไปต้องระวังนะครับว่าสิ่งที่โจทย์เขาถามในนะถามในคำถามเนี่ยเขาถามว่าภาพสุดท้ายมันห่างจากอะไรโอเคป่ะเขาถามว่าห่างจากวัตถุก็เลยต้องนับทั้งหมดเลยคือ80เซนติเมตรครับ โอเคนะครับอันนี้เป็นข้อสอบเกี่ยวกับเรื่องเลนส์โค้งกระจกโค้งพี่อยากให้น้องๆกลับไปทบทวนนะครับถ้าสำหรับกลุ่มนี้นะในส่วนของแสงที่เป็นเรื่องเลนส์เนี่ยน้องควรจะไปฝึกเลนส์โค้งกระจกโค้งที่เป็นข้อสอบยากๆให้มากนะแล้วไปดูพวกทัศนอุปกรณ์พวกกล้องจุลทรรศน์กล้องโทรทัศน์ไว้ด้วยนะครับก็จะตรงแนวของมหิดลวิทยานุสรณ์ สำหรับวันนี้โจทย์ดีๆเทคนิคโดนๆใน Mmap to MWIT นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้เราไปลุยกันในโจทย์กลุ่มหรือข้อถัดๆไปแล้วกันนะครับวันนี้เอาแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
สรุปตอนเช็คความเก๋ากับโจทย์เลนส์ 1. ในเรื่องแสง ตัวที่เน้นก็จะมีออกในส่วนของการหักเห มุมวิกฤต เลนส์โค้ง กระจกโค้ง และทัศนอุปกรณ์ 2. ควรฝึกเลนส์โค้ง กระจกโค้งให้มาก แล้วไปดูพวกทัศนอุปกรณ์ พวกกล้องจุลทรรศน์ กล้องโทรทัศน์ไว้ด้วย 3. ถ้าเกิดเป็นเรื่องข้อสอบเลนส์โค้ง กระจกโค้ง ในมหิดลวิทยานุสรณ์จะไม่พูดตัวเลข หรือเนื้อความในข้อสอบมากนัก จะต้องตีความเอา ตอนต่อไปพี่โหน่งจะพาไปพบกับโจทย์เรื่องอะไร คอยติดตามกันนะครับ ที่ YouTube/ondemandacademy แล้วไปพบกับโจทย์หน้าครับ